อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning everyone. เรามาสนับสนุนผลไม้ไทยนะคะ รับประทานผลไม้ไทย และสนับสนุนการส่งออก ผลไม้ไทยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในช่วงตามฤดูกาลนะคะ หรือว่าการผลิตเพื่อการส่งออกนอกฤดูกาลเนี่ย ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ Manila Tamarind มะขามเทศนะคะ Coconut มะพร้าว Fresh Rambutan นะเงาะสด Jackfruit ขนุน Durian ทุเรียน Lychee ลิ้นจี่ Mangoes มะม่วง Salad fruit สละ Santol กระท้อน Bananas กล้วยนะคะ ก็จะมีหลายชนิดนะคะ กล้วยมีหลายสายพันธุ์ Fresh Rose Apple ชมพู่นะคะ ถ้าเป็น fresh นี่ก็คือเป็นผลไม้สด แต่ถ้าเราจะไปนำไปแปรรูปนะคะ อย่างเช่นมะม่วงนะหรือว่าฝรั่ง ตรงนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการของการแปรรูปนะคะ Guava fruit ฝรั่งนะคะ ก็จะมี fresh guava fruit ที่เป็นฝรั่งสดนะ หรือว่าจะเป็น guava in plum sauce ฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะแปรรูปแบบใดนะ Hog plum มะกอกน้ำ Sweet tamarind มะขามหวานนะคะ Young tamarind มะขามอ่อน มะขามอ่อนก็ไปตำน้ำพริกได้ ทำกับข้าวได้นะ ทำอาหารก็ส่งออกได้นะคะ Young tamarind Marian plum มะปราง มะม่วงนี่มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงพันธุ์ที่เป็นมะม่วงมันนะ หรือว่ามะม่วงทานสุก มะม่วงหวาน Sweet green mango เป็นมะม่วงมันนะคะ Gold mango Yellow mango all kinds of mangoes นะมะม่วง มะม่วงหวาน มะม่วงสุก การขนส่งนี้ก็มี transportation หลากหลายวิธีนะคะในการขนส่งผลไม้ ส่งออกนอกประเทศ บางอย่างที่เราดูว่าอาจจะส่งไม่ได้ เพราะว่าเกรงว่าจะช้ำก็ต้องดูกรรมวิธีในการแปรรูปก็ได้นะ มะเฟือง มะไฟ Mangosteen มังคุดเนี่ยเราส่งออกได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเปลือกแข็งนะคะ แล้วก็กว่าที่จะไปสุกทางต่างประเทศเนี่ยก็ห่ามๆจากเราหรือว่าแก่จัดนะคะ แก่จัด ก่อนที่จะได้ทานแล้วขนส่งไปเนี่ยก็ดีนะคะ เพราะว่ามังคุดเปลือกหนาไม่มีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขนส่งเท่าไหร่ มันสาคูนะคะ มันเทศ sweet potato มันเทศก็จะมีหลากหลายสีนะคะ sweet potato อ่า many kind of sweet potatoes many color is colorful หลากหลายสีสัน ลองคองนะคะ The fruit look much like um small ones คือลองกองเนี่ยเป็นผลไม้ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานะคะ มีทางทางแถบไทยมาเลเซีย แต่ถ้าเราส่งออกไปในประเทศที่ไม่สามารถที่จะปลูกลองกองทานได้นะคะ บางประเทศก็ไม่รู้จักผลไม้ของทางเอเชียเรานะคะ อาจจะเคยมาเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าภูมิประเทศทางนั้นเนี่ยปลูกไม่ได้ เราก็สามารถที่จะส่งออกไปให้เพื่อนชาวต่างชาติรับประทานได้นะคะ คู่ค้าทางธุรกิจลูกค้าที่อยู่ต่างชาติ ล่องแก่นลำไยนะคะ ลองกันลำไยก็อร่อยนะ ลำไยประเทศไทยอร่อยมาก Pineapple สับปะรด Dragon fruit แก้วมังกรแห้วเนี่ยนะคะ แห้วสดเนี่ยเราก็บางท่านก็จะทราบกันในนามของสมหวังนะคะ ชื่อแห้วสดเนี่ยก็จะมีชื่อคำว่าสมหวังด้วย แต่ถ้าเกิดเราไปเปิด search ตามโซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ต เวลาเราเข้าไป search Google เนี่ยก็อาจจะเจอคำว่าแห้วแห้วนะคะ แต่ว่าบางท่านก็เรียกว่าสมหวัง Dragon Fruit เนี่ยก็จะมีหลายสีนะคะ มีเป็นเป็น fresh นะคะ เป็นแก้วมังกรสดนะ ผลไม้สด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อผ่านการแปรรูปแล้วเราก็อาจจะเข้าใน Product ของ โอ ท็อป สินค้าชุมชนนะคะ โอ ท็อป เรียกเป็นสินสินค้าชุมชน แล้วก็เข้าไปสู่ในรูปของเออจะมีธุรกิจขนาดย่อม ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะคะ ก็ขอให้เกษตรกรไทยมีความสุขกายสุขใจนะคะ ร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ